โอ้ตอนนี้เช้าแล้ว
พร้อมยัง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยมีรอยแตกด้วย โอ้ยข้าโดนตามไป ทางรอยแตกดีกว่า
กูจะฆ่ามึง
เอ้ยมีตีอะไรไม่รู้
กูคือองครักษ์ โอมันจะกู
เฮ้ยวิ่งดิ
จะฆ่ามึงกูมาฆ่ามึงตามบัญชาของท่าน เซเว่นดากอน
วิ่ง เดินไม่นะตามข้ามาแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยตายคู่
ฆ่ามันไม่ได้คือมันต้องตาย
เย้ ออกไปดูดีกว่า
ที่หายไป จะกลับมา ไปฆ่ามันซะ เมื่อ ท่าน ดากอน จะทำลายโลกนี้แต่ต้องจับไอ้เจ้านั่นก่อน
เย้เราชนะแล้ว